สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอังมีผานขุดมันฟอร์ดมานำเสนอค่ะผานขุดมันฟอร์ดใช้กับรถแทรกเตอร์ หกสิบ แรงม้าขึ้นไป หรือรถคูโบต้า ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ราคา สองหมื่นสี่พัน บาท ใบผานทำจากเหล็กเหนียว พิเศษ แข็งแรง ทนทาน ตัวผานมีความสมดุลกับตัวรถ โครงสร้างแข็งแรง องศาถูกออกแบบมาอย่างดี ช่วยพลิกหัวมันได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ตัดไม่ถมหัวมัน ถ้าใช้คนขุดจะใช้เวลานาน ทำงานช้า อาจทำให้หัวมันสำปะหลังไปส่งโรงงานไม่ทัน อาจทำให้มันสำปะหลังเสียได้ อาจจะทำให้ขาดทุนได้นะคะ แต่ถ้าใช้เครื่องจักรจะประหยัดเวลาในการเก็บเกี่ยวทำงานได้ไวขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเสื่อมสภาพของหัวมันสำปะหลังสดค่ะ ในสภาพอากาศร้อนชื้นในประเทศไทย หากลูกค้าคนไหนสนใจสามารถมาชมสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรี หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เบอร์น้องอังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ